สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับสาวสวยที่กำลังมาแรงสุดๆ ในวงการบันเทิงไทยครับคุณบี
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณเอ พูดถึงชื่อเจนเย่จีรนรภัทรหรือที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยจากบทบาทเสี่ยวหยูในซีรีส์สุดปังอย่างสงครามส่งด่วน เชื่อว่าหลายคนต้องคุ้นหน้าคุ้นตากับสาวสวยลูกครึ่งไทยไต้หวันคนนี้เป็นอย่างดีแน่นอนค่ะ
ใช่ครับผม วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเส้นทางชีวิตและผลงานของเธอ ที่ทำให้เธอก้าวขึ้นมาเป็นดาวรุ่งแถวหน้าแห่งวงการบันเทิงไทยเลยนะครับ คุณบีครับ เส้นทางของเจนเย่เริ่มต้นมายังไงบ้างครับ
เส้นทางของเจนเย่หรือชื่อจริงเมธิกาจีรนรภัทรเริ่มตั้งแต่ปี 2014 ค่ะคุณเอ ตอนนั้นเธออายุเพียง 15 ปีเท่านั้นนะคะ ได้เข้าประกวด Miss Teen Thailand และคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 2 มาครอง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอเริ่มเป็นที่จับตามองค่ะ
น่าสนใจมากครับ และถึงแม้ว่าจะเคยออดิชั่นกับค่ายเพลงเกาหลีชื่อดังอย่าง JYP Entertainment และ YG Entertainment มาก่อน แต่เส้นทางของเธอกลับเบี่ยงมาในสายการแสดงอย่างเต็มตัว ซึ่งกลายเป็นการตัดสินใจที่พาเธอแจ้งเกิดอย่างสวยงามเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณเอ และที่สำคัญนะคะคุณเอ ไม่ได้มีดีแค่ความสวยและความสามารถด้านการแสดงเท่านั้นค่ะ เธอยังเป็นสาวสายติวตัวจริงอีกด้วย เธอสามารถสอบเทียบจบมัธยมปลายได้เร็ว และเข้าศึกษาต่อในคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ หลักสูตรอินเตอร์ จนคว้าปริญญาตรีมาครองได้สำเร็จ โดยเลือกเรียนด้านการสื่อสารแบรนด์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่ช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ในวงการบันเทิงของเธอ ให้โดดเด่นยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
โอ้โห เก่งรอบด้านจริง ๆ ครับ แล้วผลงานที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักมีอะไรบ้างครับคุณบี
ผลงานของเธอมีมากมายเลยค่ะคุณเอ เริ่มต้นจากภาพยนตร์จีนเรื่อง My Subject God ในปี 2017 ก่อนที่จะโด่งดังจากซีรีส์หลายเรื่องภายใต้สังกัด GMMTV ไม่ว่าจะเป็นบทฟ้าในคุณแม่วัยใส 2017 ที่สะท้อนปัญหาสังคมวัยรุ่น บทแคลร์นักเรียนพลังจิตใน TheGifted 2018-2020 ที่ทำให้เธอเป็นที่จดจำ หรือบทไว้ในนักเรียนต้องขัง 2023 ที่สร้างกระแสในโซเชียลอย่างมาก และล่าสุดกับซีรีส์แอคชั่นคอมเมดี้สุดปัง Mad Unicorn สงครามส่งด่วน 2025 ที่พาเธอเป็นขวัญใจมหาชน รวมถึงซีรีส์รักโรแมนติกเรื่องใหม่ รับรักออกแบบที่เธอรับบทนำร่วมกับเก้าสุภัสราค่ะ
ผลงานแน่นมากจริง ๆ ครับ ด้วยความสวย ความสามารถ และความมุ่งมั่นแบบนี้ คุณเจนเย่ก็ยังคว้ารางวัลมาแล้วมากมายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณเอ เธอคว้ารางวัลมาแล้วหลายรางวัลเลยค่ะ อาทิ Popular Young Woman of the Year จาก Kazz Award 2019 เพลงยอดนิยมจาก Zoom Yara Award 2020 ร่วมกับนนนนกรพัฒน์และยังเคยเข้าชิงนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจาก After Dark ในเวที Asian Television Award 2021 อีกด้วยค่ะ
เก่งจริง ๆ ครับ เรียกได้ว่าครบเครื่องจริง ๆ ทั้งสวย เก่ง แถมยังเป็นกันเองอีกด้วยนะครับ ปัจจุบันคุณเจนเย่ก็ยังเป็นนักแสดงอิสระ และมีงานแสดงใหม่ ๆ อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ถือเป็นนักแสดงหญิงที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งในปี 2025 นี้เลยครับผม
ใช่ค่ะคุณเอ ต้องบอกเลยว่าน่าจับตามองมากๆค่ะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ